2 3งสองเออว้าวแก้แกนอ่ะดิจิตอล3ปีแก้อบแก้อนต้ออกแกนนต้องบ ต่อสักทีเอออุ๊ปรักนกมายเยี่ยมมาแล้วว่าก็ต้องทักคุณทันเดเบอร์สูงโอ้ร้าเด็นี่โอคุชั่นนิวใช่ไหมลูกักท้าแล้วค่ะซึ่งตัวพับเนี่ยเขาวางเอาไว้ตรงเนี้ยเพราะว่าอะไรแฟนเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงใต้ตรงใต้ตาร่องสมูทส